ไลโอเลปิส คือชื่อสกุลของสัตว์เลื้อยคลานที่คนไทยรู้จักกันดี หรือที่เราเรียกกันว่า แย้นั่นเอง แย้เป็นสัตว์เลื้อยคลานมีลักษณะคล้ายกิ้งก่า ลำตัวเรียบเนียนไม่มีหนามใดๆ ตัวผู้มีแผ่นหนังสีสดใสบริเวณสีข้าง สามารถกางออกได้เพื่อดึงดูดเพศตรงข้าม แย้เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ปรับตัวให้อาศัยในสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งกันดาร โดยขุดรูอาศัยอยู่ เป็นสัตว์ที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์ โดยกินแมลง ผลไม้สุก ดอกไม้ และยอดใบไม้อ่อนเป็นอาหาร มีการนำมาบริโภคในบางพื้นที่ เช่นทางภาคอีสาน สำหรับแย้ในประเทศไทย จากการศึกษาเชิงลึกในปัจจุบัน พบว่ามีถึง เจ็ด ชนิดด้วยกัน โดยทั้ง เจ็ด ชนิดนี้นั้น พวกมันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร และแตกต่างกันขนาดไหน มาลองรับชมกันเลยครับ สำหรับตัวแรกนี้ เราจะขอพูดถึงแย้ชนิดใหม่ล่าสุดที่เพิ่งค้นพบกันสดๆร้อนๆกันเลยครับ ยาบ หรือแย้ภูเขา เป็นแย้ชนิดใหม่ล่าสุดที่ได้รับการบรรยายชนิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ โดยตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ว่า เกลาลุง นั้นมีที่มาจากมังกรขนาดใหญ่สีทอง มีท้องสีแดง ซึ่งอาศัยอยู่ในมิดเดิลเอิร์ธ เกลาลุงเป็นตัวละครที่สร้างขึ้นโดย เจ อาร์ อาร์ โทคีน ในนวนิยายเรื่อง ตำนานแห่งซิลมาริล กลาวลุง เดอะโกลเด้น เป็นบิดาของมังกรทั้งหมด และขุดอุโมงค์อาศัยอยู่ในภูเขา จากสีสันและพฤติกรรมของมังกรกลาวรุง จึงเป็นแรงบันดาลใจในการตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ให้กับแย้ชนิดนี้ ลักษณะทั่วไป ยาบ หรือแย้ภูเขา จัดเป็นแย้ขนาดใหญ่ที่สุดที่พบในประเทศไทย โดยมีขนาดใหญ่ใกล้เคียงกับแย้ยักษ์ที่พบในประเทศเวียดนาม ยาบ มีพื้นลำตัวสีออกดำ ต่างจากแย้ชนิดอื่นๆ โดยเฉพาะส่วนหัวจะมีสีดำเข้มชัดเจน บนหลังมีลายจุดสีส้มขนาดเล็ก ด้านท้องมีสีเหลืองสดปนแดง มีลายจุดสีดำประปรายอยู่ทั่วไป ไม่มีแผ่นหนังขยายตรงสีข้างเหมือนกับแย้ชนิดอื่นๆ เนื่องจากแย้ชนิดนี้ปรับตัวมาอาศัยในโพรงหิน ไม่ได้ขุดรูใต้ดินอาศัยเหมือนกับแย้ชนิดอื่น ดังนั้นการที่มันไม่มีแผ่นหนังตรงสีข้าง ทำให้ลำตัวของมันพอดีกับโพรงหินที่มีขนาดเล็กและแคบนั่นเอง ยาบหรือแย้ภูเขาจัดเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นและหายาก พบเฉพาะในที่ราบสูงโคราช และเทือกเขาภูพาน เช่นในจังหวัดชัยภูมิ และจังหวัดอุบลราชธานี โดยอาศัยอยู่บนภูเขาตั้งแต่บริเวณชายเขา จนถึงบนยอดเขาสูง แย้ผีเสื้อหรือแย้ใต้ หรือในชื่ออื่นๆ เช่นแย้เส้นหรือแย้กระดาน เป็นแย้ที่มีขนาดใหญ่ โตเต็มวัย มีความยาวได้มากกว่า หนึ่ง ฟุต บนหลังมีลายจุดสีเหลืองขอบดำ ซึ่งแย้ผีเสื้อจะมีจำนวนจุดบนหลังที่น้อยกว่าแย้ชนิดอื่นๆ บริเวณข้างลำตัวมีลายเส้นสีเหลือง สองถึงสี่ เส้น ลากยาวตั้งแต่ท้ายทอยถึงโคนหาง แผ่นหนังสีข้างลำตัวเป็นลายสีแดงสลับสีดำดูสะดุดตา ใต้ท้องมีลายคล้ายตะข่าย แย้ผีเสื้อตัวผู้และตัวเมียมีลักษณะคล้ายกันมาก จนแยกออกจากกันได้ยากหากมองด้วยตาเปล่า โดยมีจุดสังเกตอยู่ที่บริเวณลายจุดตรงคอ ซึ่งเพศผู้มักจะมีลายสีส้มล้อมรอบ ในขณะที่ตัวเมียลายตรงนี้จะเป็นขอบสีขาว หรือนอกจากนี้ต้องทำการป๊อปหรือกดอวัยวะเพศที่โคนหางดู จึงจะทราบเพศที่ชัดเจนครับ แย้ผีเสื้อเป็นแย้ที่พบได้แทบทุกภาคของไทย อาศัยในพื้นที่แห้งเป็นดอน ไม่มีน้ำท่วมขัง โดยขุดรูอาศัยอยู่ใต้ดิน แย้ตัวเมียจะคอยเฝ้าดูแลลูกจนเติบโตระยะหนึ่ง แย้วัยเด็กจะมีลายเส้นบนหลังที่ชัดเจนกว่าแย้ที่โตแล้ว แย้ภาคเหนือ เป็นแย้ที่มีการแยกชนิดออกจากแย้ผีเสื้อเป็นชนิดใหม่อย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แย้ภาคเหนือตอนนี้ยังไม่มีชื่อไทยแบบเป็นทางการ ทางเราเลยขอเรียกว่าแย้ภาคเหนือไปก่อน เนื่องจากมีเขตกระจายพันธุ์เฉพาะในโซนภาคเหนือนั่นเอง ลักษณะสำคัญ โตเต็มวัยจะมีขนาดเล็กกว่าแย้ผีเสื้อ ด้านหลังมีลายจุดจำนวนมากกว่า โดยเฉพาะช่วงเอวและโคนหาง ลายจุดจะอัดกันแน่น จนขอบลายจุดที่มีสีดำนั้นติดกัน ในขณะที่ลายจุดของแย้ผีเสื้อจะกระจายห่างกันและไม่ติดกัน ไม่ว่าจะเป็นบนหลังหรือบริเวณโคนหาง บริเวณแผ่นหนังข้างลำตัว และแถบสีดำจะเป็นรูปฟันปลาที่มีปลายค่อนข้างแหลม ไม่เป็นลายบาใหญ่และหนาเหมือนกับแย้ผีเสื้อ แย้ภาคเหนือเพศผู้และเพศเมียมีลักษณะใกล้เคียงกันมาก การจำแนกเพศนั้นดูได้จากเพศผู้จะมีคางสีขาว และเพศเมียจะมีคางสีส้มปนแดง โดยข้อมูลการจำแนกเพศของแย้ชนิดนี้ ทางเราได้นำตัวอย่างแย้ภาคเหนือมาทำการป๊อปอวัยวะเพศ เพื่อเช็คเพศดูแล้วจำนวน ห้า คู่ พบว่ามีลักษณะตรงกัน คือเพศผู้จะมีคางสีขาว และเพศเมียจะมีคางสีส้ม จึงแน่ใจว่าใช้ลักษณะนี้ในการจำแนกเพศของแย้ชนิดนี้ได้ แย้อีสานหรือแย้แถบแดง มีลักษณะคล้ายกับแย้ผีเสื้อ ต่างกันตรงลายแถบสีข้าง และลายบนหลังจะเป็นลายตะข่ายติดกัน ไม่เป็นจุดห่างแบบแย้ผีเสื้อ แย้อีสานเป็นแย้ที่สามารถจำแนกเพศได้จากการดูภายนอกได้เลย โดยเพศผู้บริเวณแผ่นหนังจะมีสีสันสดใสกว่าตัวเมีย ส่วนตัวเมียจะมีแผ่นหนังเป็นสีส้มเรียบๆไม่มีลวดลาย และแย้อีสานเพศผู้จะมีเขี้ยวคู่หน้าบนขากรรไกรทั้งบนและล่างที่ยาวกว่าเพศเมีย แย้อีสานอาศัยในป่าดิบแล้งหรือทุ่งหญ้ากระจายพันธุ์ในแถบภาคอีสานและภาคตะวันออกของไทย แย้พม่า พบกระจายพันธุ์ในพื้นที่บางส่วนของพม่าและในประเทศไทย มีรายงานการพบที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แย้พม่ามีลักษณะคล้ายกับแย้อีสาน ต่างกันที่ลวดลายบนหลังจะเป็นลายจุดสีเหลืองขนาดใหญ่ แถบสีข้างเป็นลายจุดหรือขีดขวางสีส้มขนาดใหญ่ ไม่มีสีดำแบ่งกั้นที่ชัดเจน แย้พม่าจัดเป็นแย้ที่หายากและมีการพบเห็นเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้น แย้สงขลา เป็นแย้เฉพาะถิ่นและมีผู้ศึกษาเกี่ยวกับมันค่อนข้างน้อย บนหลังมีลวดลายตาข่ายคล้ายกับแย้อีสาน มีลายเส้นบนหลังหนึ่งคู่ ไม่มีเส้นขีดกลางหลัง ตรงสีข้างไม่มีลายแถบสีส้ม แย้สงขลาพบเฉพาะเพศเมียทั้งหมด ไม่พบตัวผู้เลยแม้แต่ตัวเดียว ซึ่งแย้ชนิดนี้ขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ หรือพาร์ทีโนเจเนซิส โดยลูกแย้จะมีพันธุกรรมเหมือนกับตัวแม่ทั้งหมด แย้สงขลาจัดเป็นสัตว์ถิ่นเดียวของไทย และมีเขตกระจายพันธุ์ที่จำกัดมาก โดยพบเฉพาะตามพื้นที่บริเวณชายฝั่งทะเลที่มีสภาพเป็นดินปนทรายทางด้านตะวันออกของภาคใต้ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชไปจนถึงปัตตานี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว อย่างการทำอุตสาหกรรมท่องเที่ยว นั่นทำให้แย้สงขลามีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ในอนาคต โดยสถานภาพการอนุรักษ์ตามบัญชีแดงของ ไอ ยู ซี เอ็น จัดให้แย้สงขลาเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในข่ายใกล้การสูญพันธุ์หรือ วี ยู แย้มาลายู มีลักษณะคล้ายกับแย้สงขลา โดยต่างกันตรงที่แย้มาลายูจะมีลายเส้นกลางหลัง ในขณะที่แย้สงขลาจะไม่มีลายเส้นกลางหลังที่ว่านี้ และก็เหมือนกับแย้สงขลาที่แย้มาลายูก็จัดเป็นสัตว์ที่สืบพันธุ์แบบพาร์ทีโนเจเนซิส โดยพบแต่ประชากรเพศเมียเท่านั้น แย้มาลายูอาศัยอยู่ในบริเวณป่าโปร่ง สภาพพื้นที่ดินร่วนปนทราย มีการขุดโพรงลึกถึง หนึ่งจุดห้า เมตร สามารถพบได้ในพื้นที่อาศัยของมนุษย์ เช่นสวนผลไม้ สวนยางพารา และสวนปาล์มน้ำมัน แย้มาลายูในประเทศไทย มีรายงานการพบทางภาคใต้สุดของไทย บริเวณรอยต่อระหว่างไทยและมาเลเซีย ไปจนถึงคาบสมุทรมาเลเซีย ในรัฐเปอร์ลิส รัฐเคดา และปีนัง